กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ โพดโพบังโมบักแตงนะคะ ใครอยากเข้าบ้านก็อย่าลืมเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ วันนี้นะคะน้องสาวโซ่ จะนำเสนอนะคะ จะนำเสนอช่วงพิเศษเนาะก็จะมีนอยสามัคคีนะคะ มีนอยตรุษจีนนะ นอยพัฒนานะ พี่ๆจ๋า เอามาลงให้พี่ๆนะคะสำหรับ4นอยปกติของเรานะคะ หยุดนะคะช่วงนี้เทศกาลเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะสายวิ่งน้อยสามัคคีนะคะพี่ๆถ้าใครอยากเห็นตัวใหญ่ๆเดี๋ยวน้องสาวโซ่เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้พี่ๆดูเนาะก็จะมี3มี2มี5มี7มี6แล้วก็มี4นะคะ น้อยสามัคคีนะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่5นะคะ เด่น5กับเด่น2นะ จะไม่มีชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับเด่น5นะคะ ก็จะมี 51นะคะมี51มี5115นะคะ มี5115มี5225มี5335มี57นะคะมี5775นะคะ สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี2002นะคะ2332 3443 3993นะคะ ตัวเลขนะคะสำหรับนอย สามัคคีนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น51 15 32 23 57 75นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น แอดมินเอา2นะพี่น้อง24นะทำไมไปเขียนเป็น34ตายแล้วนะคะ24เด้อพี่น้องอันนี้แก้นะคะอันนี้แก้นะแก้เป็น24นะ ตัวชอบเลย แล้ว39ไม่มีด้วยนะคะจะเขียน ว่า29นะคะจะเขียน39เงืดหลายนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะหลังจากที่น้องสาวโซ่เขียนเสร็จจะให้ดู จะได้ดูตัวใหญ่ไม่งั้นก็ซูมดูได้นะพี่ๆสำหรับนอยตรุษจีนนะคะ สำหรับนอยตรุษจีนเนาะสายวิ่งนะคะก็จะมี น่าจะเห็นชัดอยู่เนาะพี่ๆค่ะถ้าเห็นไม่ชัดนะคะตัวเล็กเกินก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะพี่ๆจ้ะ สำหรับนอยตรุษจีนสายวิ่งก็ยังเป็น3 2 6 1 7 5นะคะ แอดมินนะคะให้เด่นนะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่6นะคะเด่น6เด่น6กับเด่น6กับเด่น2นะคะที่จริงเด่น6กับเด่น6กับเด่น3นะพี่ๆแต่น้องสาวโซ่ รีดในกระดาษเป็น2นะคะ สำหรับเด่น2นะคะก็จะมี20 25 27 28สำหรับเด่น6นะคะก็จะมี60มี61มี63มี69นะคะ โอ้ย62ทิ้งได้ไงนะคะ26เนี่ย26 29เนี่ยทิ้งได้ไงไม่ได้นะคะเด่นนะโอ้ยลืมเขียนได้ยังไงนะคะตัวเลขนะคะตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะตัวนี้เลย26เลยนะ26 26 69 25 6 1 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น2 2 5นะคะเอาแล้วเนาะ2 6 3แล้วกันนะคะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับนอยตรุษจีนนะคะเดี๋ยวเรามาดูนอยพัฒนานะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแผ่นกล้องให้ดู จะได้เห็นชัดๆเนาะ สำหรับนอยสุดท้ายนะคะนอยพัฒนาสายวิ่งนะคะก็จะมี7เนาะ มี7มี3มี1มี5มี6นะคะสำหรับเด่นนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่น1กับเด่น3นะคะพี่ๆ1 3ตามได้นะคะ1 3สำหรับเด่น1นะคะก็จะมี1 1 2 1 6 1 7 1 5สำหรับเด่น3นะคะก็จะมี30 32 37 39นะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น12 12 13ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น30 37นะคะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับนอยพัฒนาเดี๋ยวน้องสาวโซ่ยกให้ดูทีละนอยนะคะจะได้เห็นชัดๆไปเลยนะคะสำหรับนอยสามัคคีนะคะตัวนี้แคปไว้นะพี่ๆนี่นะคะนอยสามัคคีเนาะ อันนี้จะเป็นนอยตรุษจีนนะคะนอยตรุษจีนแคปไว้นะคะพี่ๆค่ะนี่ให้ดูชัดๆไปเลยนะตัวใหญ่ไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นนอยพัฒนานะคะนอยสุดท้ายเนาะนะคะดูไปเลยนะคะดูตัวใหญ่ๆไปเลยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า